สวัสดีครับ พบกับศัพท์ง่าย I don't know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับวงศาคณาญาติ แต่ไม่ใช่ศัพท์พื้นๆที่เรารู้กันอยู่แล้ว เช่น father mother ศัพท์คำแรกที่จะมาแบ่งปันกันนะครับ ระดับปู่ทวดตาทวดนะครับ ถ้าเป็นปู่ทวดตาทวดเราจะเติม great เข้าไปข้างหน้านะครับ ก็จะเป็น great grandfather great grandfather นะครับ อันนี้ก็เป็นระดับที่ step สูงขึ้นไปอีก เช็คเช่นเดียวกันครับ ถ้าลงมาจากหลานก็คือเหลนนะครับ great grandson great grandson หรือ great granddaughter นะครับ ที่เป็นเหลนสาวนั่นก็ได้ด้วย ต่อมาในระดับรุ่นพ่อนะครับ เราอาจจะเจอคำว่าพ่อ ถ้าพ่อเราก็ father แต่ถ้าเป็นพ่อของฝ่ายภรรยาของเรานะครับหรือเป็นพ่อของสามีนะครับ พ่อผัวเองเองนะ เราจะใช้คำว่า father in law father in law นะครับ ลูกเขยกับลูกสะใภ้ก็ใช้ในลักษณะเดียวกันครับ ก็คือ son in law หรือ daughter in law ด้วย แต่ถ้าเป็นเรื่องของพ่อเลี้ยงนะครับ พ่อเลี้ยงเราใช้คำว่า step นะครับ ก็จะเป็น step father กับ step mother นะครับ step father กับ step mother ก็แปลว่าพ่อเลี้ยงหรือแม่เลี้ยงนั่นเอง แต่เราอาจจะเคยเจอนะครับหนึ่งคำคำว่า godfather godfather อันนี้ก็แปลว่าคุณพ่ออุปถัมภ์นะครับ ก็คือท่านเนี่ยมาอุปถัมภ์ค้ำชูเราคอยเลี้ยงดูเรา แล้วก็ใช้คำว่า godfather นั่นเอง มาถึงในรุ่นเดียวกันบ้างนะครับ ถ้าเป็นพี่น้องของเราเองนะครับ เราใช้คำว่า siblings siblings หรือถ้าเป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับ ไม่ได้เป็นพี่น้องท้องเดียวกัน เราก็ใช้คำว่า cousins cousin แล้วพอเราจะแต่งงานนะครับ เราก็จะมีคู่สมรสของเราไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ เราก็ใช้คำว่า spouse spouse ส่วนในส่วนของคู่หมั้นนะครับ คู่หมั้นของเราเองเนี่ย ถ้าเป็นคู่หมั้นชายนะครับ เราก็ fiancé fiancé แต่จริงๆแล้วออกเสียงเหมือนกันเลยครับ กับของคู่หมั้นหญิงนะครับ ก็คือคู่หมั้นของเราที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเราก็ fiancé เหมือนกัน แต่ว่าของผู้ชายเนี่ยจะมี e ตอนสุดท้ายแค่ตัวเดียว ในขณะที่เขาเป็นคู่หมั้นหญิงจะมี e สองตัว พอแต่งงานกันไปแล้วนะครับ ถ้ามีการหย่าร้างกันหรือ divorce นะครับ ก็จะมีเช่นของสามีเก่าหรือภรรยาเก่านะครับ เราก็จะเติม ex ไว้ข้างหน้าก็เป็น ex husband หรือ ex wife นะครับ อันนี้ก็จะแปลว่าอดีตสามีหรืออดีตภรรยา กับอีกคำหนึ่งครับที่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ เช่น คนที่เขาเรียกว่าว่าที่ว่าง่ายๆนะครับ คนที่กำลังจะเป็นแม่ หรือคนที่กำลังจะเป็นพ่อนะครับ เราจะใช้คำว่า to be ต่อท้ายนะครับ จะเห็นได้ว่า mother to be นะครับ mom to be หรือ Father to be ก็จะแปลว่าคุณพ่อนะครับ หรือคุณแม่ว่าที่คุณพ่อคุณแม่นั่นเอง เราจะใช้บ่อยๆ ในตอนที่ถ้าเกิดคุณแม่กำลังตั้งครรภ์และใกล้คลอดนะครับ เราก็จะเจอคำนี้อยู่บ่อยๆ สุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดสามีมีการหย่ากันเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือสามีภรรยาเสียชีวิตไปนะครับ ตอนนี้โดยทั่วไปเราก็ใช้คำว่า widow นะครับ widow เป็นคำกลางๆนะครับ เรียกได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนจะมีการแยกกัน แต่ตอนนี้ก็ใช้เป็น widow เหมือนกันแล้ว คล้ายๆ window แต่ไม่มีตัว n นะครับจำง่ายๆ จบกันไปแล้วนะครับ กับศัพท์ง่าย I don't know ในวันนี้ก็เป็นศัพท์ที่ใกล้ตัว แต่ก็เชื่อว่าใครหลายคนก็อาจจะไม่เคยรู้คำเหล่านี้กันมาก่อน หวังว่าจะชอบกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กด like กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับศัพท์ง่าย I don't know ในคราวหน้านะครับผม